สวัสดีครับผมรุชครับ วันนี้ สวัสดีครับผมรุชครับ วันนี้ เรามาพบกันในวัน อีดิลฟิตรี เป็นวันเฉลิมฉลองของมุสลิม หลังจากที่ถือศีลอดครบสามสิบวัน วันนี้เขาให้มุสลิมแต่งตัวสวยๆหล่อๆกันด้วยชุดใหม่ผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับ ไปเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเอาเอาไปละต้องรอยถึงเอาเอารุดต้องรอยก่อนมึงเอาไม่แล้วเด็กไม่แล้ว ปีนาดาไม่เอาในปีดาได้เยอะ
รุดไหนอะมาเร็ว
รุด เอา
นี่
ได้เบี้ยกี่บาท
ได้
รางวัลได้รางวัล
ได้ พันสองร้อยบาท หลังจากที่เรารวมญาติกันที่นี่แล้วเราจะไปเยี่ยมญาติกันที่อื่นต่อไปเอ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านทรายขาวกัน
ไปทำอะไร
ไปเยี่ยมญาติ ไปว่ายน้ำด้วย
เยี่ยมใคร
โอเคไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย เราถึงหน้าปากซอยแล้ว เรา
ถึงไหนครับ
ถึงหน้าปากซอย
ซอยอะไรครับบ้านเรา
ซอยหกชุมชน
ชุมชน
ศรีลาโต ผมซื้อรถมาเป็นล้านเลยนะครับ นั่นก็รถผม นี่ก็รถผม นู่นด้วยสีดำ รถสิบล้อนั่นด้วยนะ เขียนด้วย เดี๋ยวพี่ดูพี่ชอบไปไหน ว่าสีพาเลย แล้ว
ถึงที่ไหนครับ บอก
บ้านเจ๊ขาว
ที่บ้านสายขาว
บ้านสีขาว
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวแม่ไปเที่ยวนู่นกันลูกป่ะ
นี่ไงภาพคุณหวาน
เอาหนังมาบ้างคนเลยเอา
จากสไลเดอร์ น้อยภาพหวาน ถูกมาก ไป